สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง cupid zzz สามตัวนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปไปประมาณเอ่อสี่ถึงห้าเดือนได้ประมาณนั้นครับ เพราะว่าเหตุผลก็เกิดจาก ขี้เกียจแล้วก็ไม่มีเวลาครับ แต่วันนี้ อยู่ดีก็รู้สึกอยากจะลงคลิปก็เลย จัดซะหน่อยนะวันนี้มา วันนี้ผมจะมารีวิว อีเวนท์ที่มันไปเรียบร้อยแล้ว เป็นอีเวนต์ World Bit จะแจกเป็นรถถัง ห้าสิบ ที พี นะครับ มา เดี๋ยวผมจะมา พูดถึงมันให้ฟังแล้วกัน เอ่อ ไอห้าสิบ ที พี นี่ก็เป็นรถถังหนักโปแลนด์นะครับ เอ่อ ซึ่งใน World พี ซี มันจะเป็นรถถังใน rank tier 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 อะไรวะ tier แปดครับ แล้วก็ มีอัตรา damage ที่ ใช้ได้เลย damage คือแรงแล้วก็เจาะดี แล้วก็เป็นรถถังหนักที่วิ่งพอๆกับ ไอ เอส เจ็ด เลย วิ่งแบบ อืม เออวิ่งประมาณ สี่สิบแปด โอ้โห ถือว่าเร็วนะครับ รถถังหนัก มา เดี๋ยวผมเล่นให้ดูดีกว่า เริ่มเลยดีกว่านะครับ ท่านผู้ชมนะครับ โอ้ย เฮ้ย ไม่ได้ลงคลิปนานเสียงเปลี่ยนหรือเปล่า มันต้องกราบประทานอภัย ด้วยนะครับ อืม ซึ่ง เอ่อ รถถัง ห้าสิบ ที พี ที่ผมเล่นมานี่ก็ใช้ได้นะครับ เวลาเล่นเนินเพราะมุมกดก็พอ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 ได้อะก็ก็ได้นะครับ มุมกดคือ ใช้ได้เลย คือมุมกดมัน มันดีเลิศอะครับ ชอบตรงเนี้ยแหละ เจาะก็ใช้ได้ ปืน damage ก็ดี เวลาโหลดก็ ก็ขั้นต่ำก็ สิบสาม วิก็ เร็ว ก็ พอดีพอดีครับ ใน tier เก้าก็ใช้ได้อารมณ์เหมือน อี เจ็ดห้า ครับ แต่ว่า ไอ้คันนี้ก็จะไม่ค่อยหนาเท่า อี เจ็ดห้า นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเล่นลายลายไหนวะเนี่ย ลายอะไรวะ ลายหนึ่งเปล่า ไม่แน่ใจครับเนี่ย <coughs> ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องลาย อู้ ดับเบิลยู ที อัพโดนล่อไปแล้ว โอ้ แล้วอีกนิดเดียวคุณจะเดี้ยง แล้วก็นั่นแหละครับ โชคร้าย ตายแบบอนาถ โอ้ ไฟติด โอ้ แย่จัง ตอนนี้ข้างหลังเราโดนกระแสมาเป็นเลียวผาดนะครับ เลียวผาด นี่สี่ร้อยเป็นไงล่ะปืนคมคันนี้ครับห้าสิบ ที พี เป็นรถถังที่ปืนคมพอๆกับ อี เจ็ดห้า เลยครับผม อืม ใช้ได้ใช้ได้ปืนมันใช้ได้ไม่ได้ดีมากแต่ก็ใช้ได้แหละข้างล่างนะครับ บี ซี กำลังโดนล่อนะครับนี่ แล้วก็มีผมคอยสนับสนุนอยู่ห่างๆโอเคครับมาอืมเดี๋ยวนะทุกคนเห็นอะไรไหมทุกคนเห็นอะไรไหมต้องเห็นแหละมันไม่ควรเด้งก็เด้งเฉยเลยรีบไปอย่างรวดเร็ว
ตีนตะขาบรถถังเสียหาย
โอเคเป็นรถถังที่ปืนใช้ได้เลยทีเดียว damage ก็ damage เท่ากับชิมิล่าครับปืนโอ้โหวันนี้ทีมผมมาแรงครับตายไปหนึ่งโอ้โหโดนล่อแล้วทีมผมมาดีมาดีมากรีบเดินรีบเดินรีบเดินโอ้โห จี ห้าเจ็ด Heavy วันดี
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้วเราขยับไม่ได้
อ้าว
ตีนตะขาบถูกยิง
อู้แปดร้อยโดนใครล่อเขาให้นะอีกจักนัดบอ
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
หนึ่งสองสามไม่ไม่โอ้ยจะได้ยิงแทนจะได้ยิงก็ไม่ได้ยิงเนาะ <coughs> มาครับมาดูกันว่าสกอร์เอ้ยไม่ให้สกอร์ดิจะได้เท่าไหร่กันมาดูกันมาดูกันโอ้เยี่ยมไปเลยทุกคน ถือว่าใช้ได้ครับมาเดี๋ยวผมต่อให้อีกสักตาแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่อ่าดูอย่าลืมกด subscribe กดติดตามแล้วก็แชร์ให้ทุกเพื่อนๆทุกคนดูกันด้วยนะครับมาช่วยกันกดติดตามผมจะได้มีกำลังใจทำต่อเออทุกคนคิดว่าเสียงผมเปลี่ยนไหมถามจริงไม่เปลี่ยนหรอกเนาะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนปาไปลุยกันเลยเดี๋ยวทีมไปไหนกันมานี่นะอู้ผมเจอตี้เดิมครับเอ้ยใช่ไหมวะไม่ใช่มั้งไม่ใช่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  <coughs> ทุกคนจำทีร้อยสิบ อี ส อีเดี๋ยวนะมัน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  E เมื่อกี้ อี สามหรือ อี สี่นะที่มันยิงอ่ะทุกคนจำได้ไหม Hey boy นี่นะห้าสิบกี่ปีงั้นหรือต้องโดน เฮ้ยเฉียวไปนิดเดียวเกือบโดนแล้ว <coughs> อันที่ เอช เอ ช วี อยู่ไกลๆก็ซัดเข้าไปโอ้ โดนหนึ่งไปสามล่อเขาให้นัดหนึ่งเจ็บปวด <coughs> ทูแคมเปอร์ใช่ทำไมล่ะจะให้ เดี๋ยว มีได้ไหมนี่ แล้วใครมันยิงกู โอ๊ย เฮ้ยทำไมผมมองไม่เห็นห้าสิบ ที พี วะ
ตีนตะขาบถูกยิง มันจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อะไรครับเนี่ย มาดิมาดิ อย่าดันสิเว้ยฮัลโหล เฮ้ย ฟัก
รถถังถูกทำลายแล้ว
เดี๋ยว ดันอย่างนี้เลยเหรอ <coughs> มาทุกคน <coughs> สำหรับวันนี้ผมต้องกราบลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวเจ้าคันนี้เลยผมเพิ่งกู้มาในราคาห้าร้อยทอง เฮ้ยโคตรเหนื่อยเลยเจอกันครับทุกคนขอให้โชคดีอย่าลืมกด subscribe ติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ